สวัสดีค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Marvel Super War นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเล่นนะคะ เป็นตัวละคร Starlord ค่ะ ซึ่งความพิเศษของวันนี้คือเราเล่นกับเพื่อนๆที่ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปของเกมเลยนะคะ คือทุกคนเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะ ใน rank เนี่ยก็แบบติดตัวท็อปๆเลย ที่มันจะมีร้อยอันดับใช่ไหม เพื่อนๆก็คือแบบเก่งมาก บางคนเนี่ยระดับต้นๆเลยนะคะ ก็วันนี้ก็เลยจะมา เล่นเกมให้ดูกันนะคะ วันนี้เป็น Starlord แบบ เราก็ไม่แน่ใจนะว่าเล่นแล้วจะไปถ่วงเพื่อนแค่ ไหน แต่จะพยายามต่อต่อยิงยิงไปเรื่อยๆนะคะ คงจะลัดลำบากนะ จะบอกว่าเพื่อนเก่ง <laughs> เราก็คงจะไม่ค่อยได้ลัดหรอกนะ โอเคค่ะ ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็หนีนะคะ ประมาณนี้ อุ้ยเพื่อนเลื่อนน้อยมากเลยอะ ข้างล่างนะคะ มียอนดูมาแล้ว เราตอดแมนทิสไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ถอยออกมาเรื่อยๆค่ะ โอเค เดี๋ยวรอฮิวมานะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ โอ้ ตอ ตอนนี้ตอน่าจะยังไม่มี ขึ้นฟ้าหรอก เนาะ
Protect Allied turret.
น่าจะแบบว่าขว้างค้อนดูดเลือดไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ด้านล่างมียอนดูอยู่คนเดียวเหงาๆ โดนไปจุกๆนะคะ หมายถึงตัวเองไม่ใช่หมายถึงยอนดู ตอนนี้คือเลือด
Protect Allied turret.
เหลือแค่ครึ่งเดียว เติมมาเต็มแล้วนะคะ ตาไหนที่มีแมนทิสจะรู้สึกอุ่นใจมากเลย เราว่าใน support ทั้งหมดเราชอบแมนทิสที่สุดแล้วนะ เวลาเล่น rank เนี่ยเราก็ชอบเอาแมนทิสไปเล่นนะคะ
Protect Allied turret.
อันนี้เล่นเป็นแบบจับคู่ก็เลยแบบมีแมนทิสสองตัวเลยนะคะ ซึ่งเอาจริงๆเราจะงงมากเพราะว่ามันมีแบบว่าลูกบอล ซึ่งเราจำไม่ได้ว่าลูกบอลของใครนะ <laughs> ถ้าของเพื่อนเราเราต้องช่วยเด้งใช่ไหม แต่ถ้าของฝั่งนู้นคือเราต้องหนีแล้วเราก็จำไม่ได้ว่าใครเป็นคนโยนนะคะ เอามีสองลูกพร้อมกัน <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ตอดไปเรื่อยๆนะคะ ยิงลัดขีดไปเรื่อยๆ สตาร์ลอร์ดเนี่ยจะบอกว่าบางคนเขาเล่นเก่งอะแบบ combo กับพวกนักเวทอะคือ Starlord ตอดตอดตอดไปใช่ไหม แล้วเราเคยเจอแบบมีสตอม X ใส่นะ คือสตอมไม่ทำอะไรเลยนะ X ตอน Starlord ตอดเสร็จนะ ก็คือแบบ เราตายเลยนะคะ ใน combo เดียว ก็คือ Starlord ยังไม่ได้ใช้ท่าใหญ่ด้วยซ้ำอ่ะ แล้วสตอมก็ X พอ X ติดปุ๊บก็ X กันใหญ่เลยนะคะ เราว่าเป็นแบบตัวละครที่ค่อนข้างน่ากลัวนะสตอม แล้วก็อยู่กับสตาร์ลอร์ดเราเจออยู่ตานึงแล้วเราแบบกลัวมาก เข้าทีตายเข้าทีตายไม่รอดเลยนะคะ โอเค เพื่อนๆป่าอยู่เนาะ เราจะต้องแบบยังไง จะต้องถ่วงเอาไว้ให้แบบว่ามันไม่เห็นเพื่อนเราป่าไหม เพื่อนเรากลับแล้วค่ะ เหมือนจะไปเอาฮิคาริสหรือเปล่ายังไง จะไปไหม ฮิวไปไหม ฮิวไปไหม ทางนี้ก็ยังมีอยู่อีกสองตัว โอเค ต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
On the move with a groove.
เหมือนมีเพื่อนเราฆ่าไปได้แล้วหนึ่งนะคะ แล้วก็มีคนตายไปหนึ่งค่ะ ตอนนี้สกอร์หนึ่งหนึ่ง สามนาที อยากรู้เหมือนกันว่าเกมนี้จะจบภายใน กี่นาที
You made me call in airstrikes.
นะคะ โอเคค่ะ โอ้ยโดนผลักโดนถีบ <laughs> โดนอะไรไม่รู้ หลับแล้วหลับอีกไม่โกง หลับมาหลับกลับไม่โกง โอเคค่ะ ยิงต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เลือดน้อยมากแล้วว่า เดี๋ยวรอฮิวก่อน โอเค ตอนนี้เลือดขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อนมาค่ะ ป่าเรามาแล้ว
Just gonna slide over here.
ป่าเราเข้าแล้ว สตาร์ลอร์ดเนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่พิ้วแต่ก็เปราะนะคะ ต้องระวังเวลาเล่นน่ะ
Gotta love a walking garage.
อ้ายต่อจะมาเอาเราแล้ว <laughs> เออพี่คาริก็มาแล้ว ว้ายตายแน่เลย ตายแน่เลย เพื่อนเข้าไปนะคะ น้องปาโลมา ต่อขึ้นฟ้าแน่เลยจังหวะนี้ อ่ะไม่ขึ้น ปาโลมาสาดไป ปาโลมาสาดไป โอเคค่ะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนก็มาลัดเอง <laughs> ไม่ได้หวังลัดเลย มันน่าจะลัดไม่ได้นะ
An enemy hero has been defeated.
โอเค ตรงกลางเหมือนมีฮิคาริแล้ว
On the move with a you made me call in airstrikes.
ก็เขากำลังตี เสียม่วงกันอยู่ค่ะ เราก็เลยปล่อยยานไปเลยนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวน่าจะเสร็จแล้วล่ะ เก็บน้องตุ๊กตาหุ่นยนต์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆค่ะ อุ๊ย อันนี้ของไม่ใช่ของเพื่อนเรา
Enemy hero has been defeated.
งง โอเค สามหนึ่งแล้วว่า เหมือนเราจะไม่ค่อยได้ทำอะไรนะคะ ตอนนี้สามหนึ่งแล้ว <laughs> เฮ้ย โดนหลับอ่ะ ดีนะแบบเกือบอยู่ในป้อมแล้วเนาะ แบบออกจากป้อมมานิดเดียวเองอ่ะ หลับมาหลับกลับไม่โกง
An enemy hero has been defeated.
โอเคปล่อยยานใหญ่ค่ะ
Gotta love a walking garage.
ปล่อยยานใหญ่
Reinforcements have arrived.
ยานใหญ่ไล่ยานเย็ก
An enemy hero has been defeated.
ยานเย็กแย่ยานใหญ่ โอเคค่ะ ยิงไปเรื่อยๆนะคะ ชิวๆเนาะ ช่วยอะไรไปสองก็ไม่รู้ไม่ค่อยรู้ตัว <laughs> ยังงงอยู่เลยว่าได้ช่วยใครที่ไหนนะคะ ต่อไปเรื่อยๆค่ะ โอเค อุ้ยก็ได้อยู่นะ แมนทิสเลือดเหลือนิดเดียวเอง อุ้ย มีคนมา เหวินอู้มาค่ะ เหวินอู้เนี่ย จะบอกว่าเราอะเล่นท่าใหญ่เขาไม่เป็นเลยนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้แบบไอ้วงแหวนมันตรง มันแบบว่าค่อนข้างแบบขยับนิดนึงมันก็เปลี่ยนทิศแล้วอะ เออ แล้วมือเราไม่ค่อยนิ่งเล่นหวนอู่ไม่ได้นะคะ
Great start. Back at ya.
หวนอู่ยังไม่กลับอีกอะ
I'll support you.
ยังไม่กลับยังไม่กลับเราก็ต่อไปเรื่อยๆ ต้องหนีท่าของยอนดูด้วยนะคะ ยอนดูท่าแรงมาก ปกติแบบ โดนนิดเดียวก็คือ
An enemy hero has been defeated.
เจ็บนะ อุ้ยเพื่อนเข้าไปในป้อม เลยอะ
An ally hero has been defeated.
Double action!
ต่อไปเรื่อยๆนะคะ
On the move with a groove.
โอเค ต่อไปเรื่อยๆ อ้าว วนโออุ้ยเพื่อนหลับแล้ว เพื่อนหลับแล้ว เพื่อนหลับแล้ว
Rampage!
Gotta love a walking barrage.
ปล่อยยาน <laughs> ปล่อยไม่โดน ยานไม่ถึง
Enemy hero has been defeated.
โอเคอย่างน้อยเราก็ได้ช่วยนะ
An enemy turret has been destroyed.
ยอนดู
Double K O.
ยอนดูไปแล้ว โอเคค่ะ เราช่วยตีกลางไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็คือ ข้างล่างน่าจะแตกเนาะ เพราะว่ามันจะระเบิด
An enemy turret has been destroyed.
โอเคข้างล่างแตกแล้วค่ะ เหมือนเขาจะมาเอาป้อมเราเลยยอนดู โอเค ตีไปแล้วก็หนีเส้นก๋วยเตี๋ยวไปนะคะ เส้นมันเล็กมากเลยอะ ใครเล่นยอนดูเก่งนี่แบบว่ามือต้องเทพมากเลยนะ มันเล็งยากนะสำหรับเราแล้วว่า
Move with a groove.
Enemy hero has been defeated.
โอเคค่ะ เมเดฆ่าไปแล้วนะคะ โอ้ย โต
An ally hero has been defeated.
ไม่ ไม่ ไม
Hold on, I'll support you.
่
An enemy hero has been defeated.
เฮ้ยรอดด้วยเหรอ
An enemy hero has been defeated.
เอ้า ฆ่าได้เฉยเลย นึกว่าเราจะ ตายแล้ว <laughs> มีเพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ
Victory streak.
<laughs> ตอนนี้จะบอกว่าหมวยอะขึ้นจากอันดับอะแบบอันเนี้ยคือเป็นจับคู่ใช่ไหม แต่ว่าจากอันดับอะเราตอนนี้คือเราก็แบบเข้าเล่นคนเดียวไปเรื่อยๆนะคะ ใครอยากเล่นจากอันดับแบบเล่นเก่งๆ ก็มาแบกเราได้นะ
Just gonna slide over here.
แต่ว่าเครื่องเราอะค้างบ่อยบางทีจะรับเพื่อนไม่ค่อยได้นะ ตอนนี้เพื่อนในเกมมันเยอะมากแล้วแบบเวลามันมีอะไรเข้ามาแล้วมันจะค้างอะค่ะ หรืออาจจะเกี่ยวกับโทรศัพท์เราหรือเปล่าเราไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่ามัน ค้างบ่อย
An enemy turret has been destroyed.
รับใครไม่ค่อยติด รับเฟนได้นะคะ แต่ว่าเวลากดชวนเล่นแล้วมันไม่ค่อยติดนะคะ
Gotta love a walking barrage.
โอเค เราเอาบัฟฟ้าไปก่อนนะคะ ตอนนี้เหมือนเพื่อนอยู่กลางกันหมดเลยนะ
Let's get it started!
ตีป้อมไปเรื่อยๆนะคะ อย่างน้อยเราก็น่าจะเป็นคนที่ตีป้อมเยอะ เพราะคนอื่นเขาเน้นฆ่าเราเน้นตีป้อม <laughs> แมนทิสมาแล้วนะคะ แล้วเพื่อนเราก็มาแล้ว แล้วเราก็ไปตีป้อมกลางระหว่างทุกคนกำลังเผลอ มันไม่เผลอ มันมากันเต็มเลย <laughs> โอเค เหมือนฮิคาริสมาตรงนี้นะคะ ด็อกเตอร์สเตน ย้าย
Enemy hero has been defeated.
ฮิคาริสกลับไปที่เดิม เจ๋งมากเลยอะ combo นั้นน่ากลัวมาก ที่มันย้ายแบบย้อนเวลาแล้วก็เล็งแบบ combo ใหญ่นะ คือโดนไปนี่แบบจุกเลยอะ
Victory streak.
ถ้าเลือดน้อยๆนี่คือ combo เดียวตายเลยนะ ด็อกเตอร์สเตนเป็นตัวที่แบบถ้าเล่นเก่งนี่มันจะสุดยอดมาก แต่ว่าเราว่ามันเล่นยากนะ
You have underestimated me.
Rampage.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราบุกมาจนถึงป้อมในสุดแล้วนะคะ โอ้ยเพื่อนโดน แล้วก็เดี๋ยวเราไปตีคีปป้อมบนนะคะ เอ้าเขากำลังจะบวกกันปะเนี่ย เราเดินมาไกลแล้วอะ ช่างมันเถอะ ตีไปเลย <laughs> เราไปก็คงไม่ได้ช่วยเท่าไหร่
We
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยววิ่งไปหาเพื่อนเนาะ
An enemy turret has been destroyed.
โอ้ตีป้อมกันเสร็จแล้ว โดยที่ไม่มีเรา
Let's get it started!
ตีไปเรื่อยๆค่ะ เอ้ย ยังไงดีมันใกล้ป้อมไปไหม ด็อกเตอร์เปิดวงเวทแล้ว โอเคค่ะ ด้านล่างนะคะ เอ้ย ด็อกเตอร์ย้ายใครมาฆ่าอีกแล้วอะ
Love a walking garage. Double
An enemy turret has been destroyed.
เหมือน เราจะยิงยานไปไม่ค่อยโดนใครเลย เอ้ย ดีนะมีบิง
An enemy hero has been
เอ้ย มันแบบเปิดแหวนน่ะ
shut down.
โดนทุกดอก เฮ้ย ฮิวเราฮิวอยู่ ฮิวเราปรับอยู่ ฆ่ามันยอนดู ฆ่ามัน ฆ่ายอนดู ฮิคาริสมาค่ะ ต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ เฮ้ย เหมือนเราจะตายก่อนปะ ตายแล้ว <laughs> โอเค ตอนนี้ก็สกอร์อยู่ที่ ยี่สิบสองหก นะคะ โอ้ เราเหมือนฆ่าไปแค่หนึ่งเองอะ ฆ่าไปแค่หนึ่งแบบที่เหลือเพื่อนฆ่าไปอีก ยี่สิบเอ็ด นะ <laughs> เออ ตอนนี้ก็บุกถึงป้อมด้านในแล้วนะคะ ฝั่งเราเนี่ยเหลือตัวละครครบเลย ยกเว้นเราที่เพิ่งตายไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเนาะ ตอนนี้อุปกรณ์เราก็มีพวกต้านพลังนะคะ แล้วก็มีเพิ่ม เอช พี อะไรต่างๆเนาะ
Just gonna slide over here.
กำลังจะได้
Enemy hero has been defeated.
ตัวเข็มขัดนะคะ ออกเป็นแท้ง เพราะว่าเรากลัวเราแบบเป็นภาระนะ <laughs> ฆ่าไม่ได้ไม่เท่าไหร่ ขยันแจกนี่ เดี๋ยวจะเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนเหนื่อย
We've got this. Double K O.
อุ้ยฆ่ากันหมดแล้ว สุดยอดมากเลย
Victory streak.
Double action!
An enemy hero has been defeated.
ตอนนี้ ก็ เราฆ่าไปแล้ว สองหนึ่งนะคะ
Shut down.
ตีป้อมตรงนี้หรือจะไปตีป้อมใหญ่เลยดี ป้อมใหญ่เลยดีกว่า โอเค ตีป้อมใหญ่นะคะ เพื่อนไปดักรออยู่ที่หน้าประตูด้วย
Attack enemy turret. An enemy turret has been destroyed. An enemy turret has been destroyed.
โอเค ค่ะ น่าจะจบแล้วล่ะ
An allied hero has been defeated.
ตีไปอย่าหยุด เอ้ย ไม่นะ กดฮิวให้เพื่อนนะคะ โอ้ย เพื่อนโดนไล่ โอ้ย จะไหวไหมเรา เพื่อนโดนหลับ เพื่อนโดนหลับ ไม่น่าเชื่อว่ารอดด้วย เราแค่ต่อแล้วแบบมันก็หนีแล้ว เอาจริงๆนะเมื่อกี้อ่ะ ฆ่าเพื่อนเราได้เลยนะ แต่ศัตรูกลัวนะแบบเพื่อนเราเซียนเกิน
Enemy hero has been defeated.
โอเคค่ะ ตายแล้วนะคะ อยากได้บัฟฟ้าแบบจะบวกกันเหรอ เฮ้ย บวกกันอยู่เหรอ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ไปละไปละ เลือดก็ไม่มี
Spectacular. An enemy hero has been defeated.
คืออยาก เข้าไปแต่ก็กลัวตาย รอฮิวก่อน
Rampage.
Let's get it started!
นี่เราตีคีปไปเรื่อยๆนะคะ จะจบเกม แล้ว
You made me call in airstrikes!
ท่าใหญ่เลย เอ้ย ด็อกเตอร์เอาท่าใหญ่เราย้ายเข้าไปข้างในโหดมาก
Multiple sneak attacks on the turret.
กะว่าไม่ต้องให้เขาออกมาเลยใช่ไหม
Let's get it started!
โอเคค่ะ จะจบไหมวันนี้ ยิงไปให้จบแหละ จบ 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 โอเคค่ะ ชนะแล้วค่ะ ไม่ผิดคาดเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราอยู่ฝั่งนู้นเราจะร้องไห้นะ เจอทีมนี้ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเรานะ แต่หมายถึงคนอื่น คนอื่นแบบว่าเก่งมาก เอ็ม วี พี เป็น ด็อกเตอร์ สเตรนจ์ นะคะ
You have interrupted my study.
เก่งมาก ฆ่าไปสิบสอง ตายหนึ่งนะคะ โอ้ย คนอ่อนสุดก็คือเรา <laughs> ไม่ค่อยผิดคาดเท่าไหร่ <laughs> เวลาเล่นกับคนเก่งๆ จะรู้สึกว่าแค่เราไม่แจกก็พอแล้วอะ เออ ไม่ค่อยอยากจะทำให้เขาเสียเท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ เฮ้ย เราตีป้อมสูงสุดอะเพื่อนๆ อย่างน้อยเราก็ตีป้อมสูงสุด <laughs> เพราะว่าคนอื่นเขาฆ่าอย่างเดียวแน่เลย โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเล่นแล้วก็เดี๋ยวมาลงใหม่นะคะ มีทีมนี้อีกรอบหนึ่งด้วย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ Happy New Year ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ
Smiling, smiling little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true.